อันนี้คือแค่ด้านนอกอย่างเดียวนะ
อ่า
ด้านนอกอย่างเดียวนี่ต้องมีสัก
ก็คือถ้าเอาบวกบวกเร็วๆก็ค่าส่วนทั้งหมดประมาณสิบสองล้าน
ตั้งแต่ตั้งแต่จากบ่อกุ้งแล้วเราเนรมิตให้มันเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นสิ่งที่มันต้องเติมไปเรื่อยๆเว้นแต่ว่าหนึ่งเราจะพอแล้วจบกับเราจะตายไปเลย
ปล่อยปล่อยให้มันเรื่องนี้ไหมบ้านกลางน้ำคือทั้งหมดรอบหมดเลย บ้านอยู่กลางน้ำทั้งหมด
แล้วพายเรือเข้า
จะเข้าแค่เป็นทางขับรถเข้ามาได้นะ
เออ
เคยมีแต่ว่าเราชอบสนามหญ้า
อ่าเขาอยาก
งั้นก็ดูแลไปค่ะ
ให้น้องได้วิ่งเล่นไง
ดูแลไปค่ะ
ใช่ให้ลูกได้วิ่งเล่นน้องเบนนี่
ด้านนอกสิบสามสิบสองล้านแล้วไปดูในตัวบ้าน
ไปดูข้างใน
ตรงไหนที่บ้านอีก
บ้านนี้เราเรา brief interior อะไรยังไงฮะสถาปนิก
ธนิน
ธนินจัดการแค่สวนนี่ก็ถือว่าบานนะตอนแรกตั้งใจว่าสวนน่าจะสักเท่าไหร่
ไม่ได้กะเลยแต่คิดว่าแบบไม่เกินแบบสองล้านอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เกินไปเพราะว่าจริงๆมันมีเกินพวกห้องควบคุมอะไรพวกนั้นอีกนะพวก circuit พวกอะไรพวกนั้นนะครับ
พวก circuit ของบ้านนี้อยู่ตรงนู้น
ใช่
เวลาไฟดับทีก็ต้องเดินไปดูนู้น
ใช่
ก็คือปัญหาที่มันทำให้บานทั้งหมดเลยนะพี่สรุปเลยนะคือดินถ้าดินไม่เป็นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลยแบบปรึกษาอยู่
ปรึกษาใครเนี่ยปรึกษาพี่เหรอ
ว่าจะยืมเงินหน่อย
ไม่ได้ปรึกษาแบบผู้เชี่ยวชาญทางด้านดินอะไรเลย
สมมติวันหนึ่งถ้าถ้าแบบมีเงินน่ะก็คิดว่าจะทำใหม่ให้หมดเลยจบ
หมายถึงว่ารื้อ
ทำให้มันเป็นดินแบบดีๆ
ดีๆเธอไม่ต้องเอาบ้านออกเหรอถ้างั้น
ก็อาจจะต้องทำใหม่เพราะว่าหลังเนี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆมันอยู่ได้ประมาณทักสิบยี่สิบปีเพราะมันเป็นเป็นบ้านแบบ prefab ไง
อ๋อ